สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องครับของ Himax CX3 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Himax CX3 รูปทรงสวยงามนะครับเล็กพอดีมือนะครับตัวนี้เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องทะเบียนนะครับ ตัวนี้รองรับทั้งย่านดำและก็ย่านแดงนะครับซื้อ ตัวเดียวได้ 2 ย่านความถี่เลยนะครับ standby 2ย่านความถี่นะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอามา บันทึกช่องพร้อมกันนะครับ วิธีบันทึกช่องให้ทำแบบนี้นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับตัวบนน็อตตัวบนครับหมุนไปทางขวาครับเปิดเครื่องครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับทีนี้ถ้ามาเจอในกรณีแบบนี้นะครับ01เห็นไหมครับ01ก็คือหมายความว่ามันอยู่ในโหมดช่อง Memory ช่องที่1นะครับถ้าเป็นโหมด VFO ก็จะเป็นแบบตัวล่างนี่ครับตัวล่างแบบนี้นะครับตัวนี้เราก็สามารถกดความถี่ได้เลยนะครับถ้ามา อยู่ในกรณี001 ก็คือช่องที่1นี้นะครับเราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับ ต้องเอา001ออกวิธีเอา001ออกให้กดสี่เหลี่ยมนะครับกดไป1ทีนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะเป็น VFO ทีนี้เราก็ใส่ ความถี่ได้เลยนะครับเลือกได้ตามต้องการนะครับผมสมมุติเอาเป็น168475นะครับก็กดความถี่แล้วครับ1 6 8 4 7 5นะครับนี่คือความถี่สมมุตินะครับได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับวิธีบันทึกช่องนะครับให้ท่านกด F แช่ไว้นะครับกด F แช่ไว้นะครับวิธีบันทึกช่องนะครับเอากด F แช่ไว้ปุ๊บ มันก็จะขึ้น ช่องให้เราเลือกใส่นะครับก็ลูกศรขึ้นก็เดินหน้านะครับ ลูกศรลงก็ถอยหลังนะครับเลือกช่องนะครับนี่เลือกช่องตามต้องการนะครับอันนี้มันมีบันทึกได้ทั้งหมด200 ช่องเห็นไหมครับ นะครับเหลือเฟือเลยนะครับผมสมมุติผมจะเอาไว้ที่ช่องหนึ่งนะครับช่องนี้นะครับเสร็จแล้วได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับให้ท่านกดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บ ก็คือ เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับทีนี้ กลับมาดูช่องที่เราบันทึกไว้นะครับเนี่ย168475นี่ว่าเป็นช่องหนึ่งไหมนะครับก็ให้กดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับกดและปล่อยนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับก็จะเป็น168475คือช่องที่1นั่นเองนะครับเดี๋ยวเอาอีกช่องหนึ่งนะครับช่องต่อไปนะครับช่อง2 3 4 5ทุกครั้งนะครับก็เมมไว้ช่องบนเสมอนะครับผมจะบันทึกช่องที่2นะครับ วิธีบันทึกก็เหมือนเดิมครับ เอา 001 ออกนะครับ เพื่อจะบันทึกช่องต่อไปนะครับ โดยกดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับปุ๊บ ให้เป็น VFO แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ 153 นะครับ ผมจะใส่ 153 250 นะครับ 250 นะครับปุ๊บ อันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กด F แช่ไว้ครับปุ๊บ มันก็จะกระพริบให้ใส่ช่องที่2นะครับ อันนี้มันจะรันนะครับเมื่อกี้ช่องที่ 1 2 3 มันก็จะรันไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราไม่เอาใส่ 2 เราจะใส่ 3อ้าวไม่ทันนะครับ เอาใหม่นะครับ กด F แช่ไว้นะครับปุ๊บ เพื่อจะเลือกช่องเห็นไหมครับ มันจะรันนะครับ เมื่อกี้ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 มันจะรันถ้าเราไม่เอาเราก็เลือกเอาดีครับ เลือกเอาเราจะไว้ช่องไหนนะครับถ้าผมจะเอาช่องที่ 2ถัดมาเลยก็คือช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับ ปุ๊บ กดแล้วปล่อยเลยนะครับ ทีนี้ ก็กดสี่เหลี่ยมออกมา เข้ามาดูช่องที่เราบันทึกไว้นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น ช่องที่ 2 153 2625นะเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าบันทึกอะไรเข้าไปนะครับ เป็นช่องที่2นะครับ เป็นช่องนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะ เอาช่องที่ 2 ไว้ข้างล่างนะครับทีนี้วิธี standby นะครับ ถ้าเราจะเอาช่องที่ 2 ไว้ข้างล่างก็ให้กด AB นะครับเนี่ยกด AB ลงมาครับปุ๊บ อันนี้มันเป็น VFO ใช่ไหมครับ ก็เข้าโหมด Memory ครับ กด สี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นช่องที่ 1 แล้วเอาช่องที่ 2 ก็กดลูกศรขึ้นครับปุ๊บเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะเอาช่อง บนเป็นช่องที่ 1 ก็กด AB ครับปุ๊บ อันนี้มันเป็นช่อง2ใช่ไหมแล้วก็กดลูกศรลงครับปุ๊บ เห็นไหมครับ ช่อง 1 กับ 2 เห็นไหมครับสลับกันเอา 2 ข้างบนก็ทำเหมือนเดิมครับปุ๊บ เอาไว้ข้างบนนะครับ ก็กด AB ครับ เอา 1 ไว้ข้างล่างก็กด อันนี้มันช่องที่ 2 ก็กดลูกศรลงนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ สลับกัน นะครับ ง่ายๆไม่ยาก เวลาวอออกก็ให้เลือกเอานะครับเนี่ยกด AB นะครับ ก็ช่องที่ 1 ก็วอออกได้เลยเห็นไหมครับ กด AB นะครับก็คือ ช่องล่างนี่เห็นไหมครับง่ายๆนะครับ วิธีบันทึกช่องนะครับ แต่ก็วิธี standby นะครับ ท่านจะเอาตัวไหนมาไว้ standby ก็เลือกได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องแดงนะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ